เชิญชวนร่วมงานบุญใหญ่จองเหรียญวัตถุมงคล พระราชมงคลวัชราจารย์ หลวงปู่พัฒน์วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ รุ่นมหาพรหม จัดสร้างเพียง 300 ลังเท่านั้น มีรายการหลากหลายมากมายในรายการลุ้นเนื้อโลหะ ลุ้นสีลงยา เหรียญสวย มีความคมชัด มีมิติของเหรียญที่น่าสะสมค้นหารวมถึงความสุดยอดของศิลปะด้านหลังเหรียญเป็นรูปเท้ามหาพรหมเทพเจ้าแห่งความสร้างสรรค์ ความเมตตา เป็นพระผู้สร้างโลก และให้กำเนิดสิ่งต่างๆในจักรวาล เหรียญรุ่นมหาพรหมควรมีบูชาไว้ เสริมดวง ชะตา ชีวิต ธุรกิจ กิจการ ค้าขาย ส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคล แก่ผู้ที่มีไว้บูชายิ่งนัก